สวัสดีครับ ดีครับ ดอทคอม นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ตั้งค่าเปลี่ยนภาษาเมนูของ Microsoft Excel ให้เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ สังเกตที่เมนูหรือว่าแท็บตรงนี้ใน Excel ของผมตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยก็สามารถทำได้ง่ายๆดังนี้นะครับ ให้คลิกที่แท็บไฟล์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมี คำสั่ง Option อยู่ตรงนี้ ให้คลิกที่คำสั่ง Option เสร็จแล้วหน้าต่าง Excel Option จะปรากฏขึ้นมา ให้เราเลื่อนลงมาคลิกที่แท็บ Language ให้สังเกตตรงหัวข้อ Office Display Language ตรงนี้นะครับ ก็จะมีลำดับที่ หนึ่ง เป็น Match Microsoft Windows English ตรงนี้นะครับ ก็คือ ให้ใช้ภาษาที่ตรงกับ ภาษาของ Windows นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ภาษาของ Windows เป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นเมนูของ Excel ก็จะเป็นภาษาอังกฤษตามไปด้วยนะครับ ลำดับที่ สอง ก็เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนลำดับที่ สาม เป็นภาษาไทย อันนี้เราต้องการตั้งค่าให้เมนูของ Excel ของเราเป็นภาษาไทย ดังนั้นก็ให้คลิกที่ ไทยตรงนี้นะครับ หัวข้อที่ สาม ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ สังเกตที่ด้านข้างตรงนี้จะมีปุ่ม Move Up อยู่ ให้เราคลิกปุ่ม Move Up นะครับ เพื่อเลื่อนภาษาไทยขึ้นมาเป็นลำดับที่ หนึ่ง แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเค เมื่อคลิกปุ่มโอเคปุ๊บ Office ก็จะแจ้งเตือนว่าการตั้งค่าภาษาของเราตรงนี้จะมีผลก็ต่อเมื่อเรา ปิดโปรแกรม Office ไปก่อนแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็คลิกปุ่มโอเคตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ปิด โปรแกรม Excel เราไปก่อน พอปิดไปปุ๊บเราก็เปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับ พอเปิดขึ้นมาใหม่ปุ๊บจะสังเกตเห็นว่าภาษาเมนูต่างๆเนี่ยกลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูตรงแถบตรงนี้ก็กลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ในคำสั่งต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าภาษาตรงนี้นะครับ ในชุดโปรแกรม Microsoft Office เนี่ย ถ้าเราตั้งค่าภาษาให้โปรแกรมตัวใดตัวหนึ่ง มันจะมีผลกับโปรแกรม ตัวอื่นๆในชุด Office ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นเราตั้งค่าเปลี่ยนภาษาเมนูในโปรแกรม Excel เนี่ยมันก็จะมีผลกับ Word PowerPoint พวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมาดูนะครับ ถ้าผมเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมาเนี่ย เมนูของ Word ก็จะกลายเป็นภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรม Word เมนูต่างๆ ก็กลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ผมปิดไปก่อน ทีนี้ถ้าต้องการ ตั้งค่ากลับไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บางคนอาจจะไม่ถนัดเมนูภาษาไทย ถ้าต้องการตั้งค่ากลับไปเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถทำได้โดยวิธีเดียวกัน ก็ให้คลิกที่แท็บไฟล์นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาคลิกที่เมนูตัวเลือกตรงนี้ หน้าต่างตัวเลือกของ Excel ก็จะปรากฏขึ้นมาให้คลิกที่แท็บภาษานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือก ภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ คลิกภาษาอังกฤษเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มย้ายขึ้นเพื่อเลื่อน ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยให้อยู่ลำดับแรก เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มตกลงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Office ก็จะแจ้งเตือนว่าให้เราทำการเริ่มโปรแกรมชุด Office ใหม่ก่อนถึงจะมีผลนะครับ ก็คือต้องปิดไปก่อน คลิกปุ่มตกลงนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไป หลังจากนั้นพอเปิดขึ้นมาใหม่อีกทีนะครับ เมนูต่างๆใน Excel ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูใน PowerPoint ดูนะครับ ใน PowerPoint เมนูต่างๆ ก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมปิดไปก่อน อันนี้ก็คือวิธีการตั้งค่าเปลี่ยนภาษาของเมนูในโปรแกรมชุด Office นะครับ ให้เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษตามที่เราต้องการนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ